ตรงอื่นมันไม่มีให้จอดหรอ คนขึ้นรถเมล์มันลำบาก
บางทีเนี่ยรถแท็กซี่รถสามล้อเนี่ยมาจอดเต็มไปหมด
เขาก็ทำแค่แป๊บๆอะ
เขาก็ไม่ได้ทำตามระเบียบวินัยอยู่แล้ว
แล้วไอ้เลนรถบัสอันเนี้ยที่ทำมาคิดว่ามันตอบโจทย์พอไหม ปกติมาขึ้นรถเมล์ที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วอย่างพอเขาทำเป็นเลนรถเมล์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้ผู้โดยสารอย่างเราสะดวกสบายขึ้นไหม
ใช่สะดวกขึ้น
เมื่อก่อนเนี้ยต้องมองรถแบบรถที่วิ่งมาแล้วเราต้องข้ามไปขึ้นเพราะว่ารถเมล์เขาไม่ได้จอดฝั่งเลน
บางคันอะรถเมล์มันจะจอดประมาณเลนเลนสองหรือเลนสามอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้เราแบบต้องเดินไปขึ้นอะคือก็ไม่เข้าใจว่าตรงอื่นมันไม่มีให้จอดหรอ คนขึ้นรถเมล์มันลำบาก แล้วถ้ารถชนเราอะใครจะรับผิดชอบ
อยากให้เขาวนๆไปมากกว่า ไม่ควรจอดแช่ ไม่งั้นรถมันก็จะติดไปด้วย
แล้วไอ้เลนรถบัสอันเนี้ยที่ทำมาคิดว่ามันตอบโจทย์พอไหม
ก็ไม่นะคะ ก็ยังมีรถนะคะ มีมอไซค์มีรถยนต์เหมือนเดิมปกติ เพราะว่าคนก็เขาก็ไม่ได้ทำตามระเบียบวินัยอยู่แล้ว
ก็โอเคขึ้นนะคะ แต่ว่ามันมีแค่ที่นี่ที่เดียวก็เลยรู้สึกแบบว่าแบบอยากให้แบบกระจายไปทั่วมากกว่า
สะดวกขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยรถแท็กซี่รถสามล้อเนี่ยมาจอดเต็มไปหมดแล้วเราขึ้นลำบากไง
พอมีเลนอย่างเงี้ยรถเมล์มันก็จะมาจอดในเลนเนี้ยซึ่งมันแบบพอดีกับที่เราเดินไปขึ้นพอดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกสบาย
เราอยากให้จัดการยังไงกับพวกแบบแท็กซี่หรือตุกๆที่เขาเข้ามาแบบกินพื้นที่ของตัวบัสเลนนะคะ
หนูมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องแบบว่ามีอบรมอะค่ะ หนูอยากให้มีแบบนั้นมากกว่า
ก็อยากให้เขาแบบจัดให้เป็นที่กว่านี้ค่ะ
สำหรับหนูว่าต้องมีกฎหมายออกมาให้เด็ดขาดเลยค่ะ ต่อให้อบรมมาดีแค่ไหน เขาก็ทำแค่แป๊บๆอะแล้วเหมือนสักพักเขาก็จะเริ่มจะกลับมาทำนิสัยเหมือนเดิมแล้ว